สวัสดีครับท่านผู้ชม ทันทีที่มีการโจมตีฐานทัพอากาศอัลอูเดดของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์ ทรัมป์ก็ออกมาประกาศครับว่า อิสราเอลและอิหร่านบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้วใน 6-12 ชั่วโมงข้างหน้า ขณะที่อาลี คาเมนีอีประกาศไม่ยอมแพ้ และจะสู้รบต่อไป ซึ่งดูจะสวนทางกันครับท่านผู้ชม ความเคลื่อนไหวของสงครามเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนนั้นครับ เริ่มจากอิหร่านได้ทำการยิงขีปนาวุธตอบโต้อิสราเอลราว 6-7 ลูกเข้าใส่อิสราเอล แต่ก็ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย 3 ราย ตรงกันข้าม เมื่ออิสราเอลโจมตีเป้าหมายของรัฐบาล โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานด้านการบังคับบัญชา และควบคุมที่สำคัญ การโจมตีเป้าหมายในลักษณะนี้ยิ่งบั่นทอนความสามารถของรัฐบาลอิหร่านในการทำสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำให้ยากขึ้นมากในการปฏิบัติภารกิจประสานงานต่างๆ รวมถึงการตอบโต้การโจมตีฐานนิวเคลียร์ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา อย่างน้อยที่สุด การกระทำดังกล่าวจะทำให้การปฏิบัติภารกิจดังกล่าวล่าช้าลง และจำกัดการรับรู้สถานการณ์ของผู้บัญชาการ ส่งผลให้ประสิทธิภาพของผู้บัญชาการลดลง การโจมตีเป้าหมายในลักษณะนี้ยังทำให้ผู้นำของประเทศไม่มีความมั่นคง ซึ่งอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองภายในประเทศได้ ในกรุงเตหะราน เมืองหลวงของอิหร่าน อิสราเอลระบุว่าได้โจมตีเป้าหมายหลายแห่ง รวมถึงศูนย์บัญชาการของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน หรือกองกำลัง IRGC และกองกำลังความมั่นคงในประเทศที่รับผิดชอบการรักษาเสถียรภาพของระบอบการปกครอง สื่ออิสราเอลรายงานว่า สมาชิก IRGC หลายร้อยคนเสียชีวิตจากการโจมตีดังกล่าว ควันลอยพวยพุ่งขึ้นปกคลุมเส้นขอบฟ้าของกรุงเตหะราน กองกำลังดังกล่าวประกอบด้วยกองพลอัลบอส ซึ่งมีหน้าที่ป้องกันเมืองเตหะรานโดยตรงครับ โดยมีหน้าที่รักษาเสถียรภาพของระบอบการปกครองร่วมกับหน่วยข่าวกรองและตำรวจความมั่นคงทั่วไปของกองกำลังความมั่นคงภายในของอิหร่าน นอกจากนี้ยังมีการโจมตีกองพลซายิสออซูฮาดา ของกองกำลังป้องกันอิหร่าน ซึ่งมีหน้าที่รักษากรุงเตหะราน โดยเน้นที่การปราบปรามผู้ประท้วงที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง การโจมตีดังกล่าวมีการระบุครับว่ากองกำลัง IDF ใช้เครื่องบินจำนวน 50 ลำ โจมตีทิ้งระเบิดจำนวนกว่า 100 ลูก โจมตีกรุงเตหะรานอย่างอิสระ โดยใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมง การโจมตีดังกล่าวระบุครับว่า ทหารของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหลายนายเสียชีวิตจากการโจมตีดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีรายงานการโจมตีประตูเรือนจำเอวินในเตหะรานอีกด้วย ซึ่งเป็นเรือนจำขนาดใหญ่และมีการป้องกันหนาแน่น ซึ่งอิหร่านเคยคุมขังนักโทษการเมือง นักข่าว นักวิชาการ นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน ชาวต่างชาติ และอื่นๆ โทรทัศน์แห่งรัฐอิหร่านเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดขาวดำของการโจมตีครั้งนี้ ยังไม่มีรายงานผู้ต้องขังได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีดังกล่าว ซึ่งเห็นได้ชัดว่า มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ต้องขังหลบหนีออกจากสถานที่กักขังได้ และอีกเป้าหมายที่โดดเด่นก็คือ การโจมตีนาฬิกาที่นับถอยหลัง การทำลายล้าง ลบอิสราเอลออกจากแผนที่ของคาเมเนอี โดยนาฬิกาดังกล่าวนั้นครับ เริ่มนับถอยหลังตั้งแต่ปีคศ 2017 และจะจบลงที่ปีคศ 2070 ที่คาเมเนอีทำนายเอาไว้ครับว่าจะลบอิสราเอลออกไป การโจมตียังมีขึ้นอีกครับ ที่ทางเข้าอุโมงค์ฐานนิวเคลียร์ใต้ดินฟอร์โด อิสราเอลคาร์รัฐมนตรีกลาโหมกล่าวว่า ทุกครั้งที่มีการยิงจรวดไปที่แนวรบภายในประเทศอิสราเอลเผด็จการอิหร่านจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรง และการโจมตีจะดำเนินต่อไปด้วยความเข้มข้นเต็มที่ เราจะดำเนินการต่อไปเพื่อปกป้องแนวรบภายในประเทศ และเอาชนะศัตรูจนกว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ของสงครามทั้งหมด ซึ่งหลังจากการโจมตีของอิสราเอลดังกล่าวแล้ว เมื่อคืนนี้ครับ อิหร่านก็ได้โจมตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาตามที่สัญญาไว้เสียทีครับ ซึ่งนั่นจะสร้างแรงหนุนให้กับสหรัฐอเมริกาจากนานาประเทศในการโจมตีอิหร่าน โดยอิหร่านได้ยิงขีปนาวุธอย่างเบาบางเพียง 14 ลูก โจมตีฐานทัพอากาศอันอุเดตของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์แถมยังมีการแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าอีกด้วยครับ ซึ่งมีการประมาณการกันครับว่า อิหร่านมีขีปนาวุธที่เข้าถึงฐานทัพสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางที่ใกล้กว่าการโจมตีถึงอิสราเอลมากกว่า 1,000 ลูก ซึ่งขีปนาวุธ 13 ลูกถูกสกัดกั้นเอาไว้ได้ โดยระบบป้องกันทางอากาศแพทริออตอีกหนึ่งลูกตกในพื้นที่โล่ง ทรัมป์กล่าวครับว่า ฉันยินดีที่จะรายงานว่าไม่มีชาวอเมริกันคนใดได้รับอันตราย และแทบไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้น ที่สำคัญที่สุด พวกเขาได้ระบายมันทั้งหมดออกจากระบบของพวกเขาแล้ว และหวังว่าจะไม่มีความเกลียดชังอีกต่อไป ซึ่งทรัมป์ได้กล่าวว่าสงครามได้ยุติลงแล้ว มีข้อความครับว่า อิสราเอลและอิหร่านตกลงกันโดยสมบูรณ์แล้วว่าจะมีการหยุดยิงอย่างสมบูรณ์ในอีกประมาณ 6 ชั่วโมงจากนี้ เมื่ออิสราเอลและอิหร่านยุติภารกิจ และเสร็จสิ้นภารกิจสุดท้ายที่กำลังดำเนินอยู่เป็นเวลา 12 ชั่วโมง ซึ่งเมื่อถึงจุดนั้น สงครามจะสิ้นสุดลง เมื่อถึงเวลา 12 นาฬิกา อิสราเอลจะเริ่มหยุดยิง และเมื่อถึงเวลา 24 นาฬิกา โลกจะประกาศให้การยุติสงคราม 12 วันอย่างเป็นทางการ ทรัมป์กล่าวต่อ ระหว่างการหยุดยิงแต่ละครั้ง อีกฝ่ายจะยังคงรักษาสันติภาพ และเคารพซึ่งกันและกัน ภายใต้สมมติฐานที่ว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ซึ่งจะเป็นอย่างนั้น ฉันขอแสดงความยินดีกับทั้งสองประเทศ คืออิสราเอลและอิหร่าน ที่มีความอดทน กล้าหาญและฉลาดพอที่จะยุติสิ่งที่ควรเรียกว่า สงคราม 12 วัน ได้นี่คือสงครามที่อาจดำเนินต่อไปอีกหลายปี และทำลายล้างตะวันออกกลางทั้งหมด แต่ก็ไม่เกิดขึ้น และจะไม่มีวันเกิดขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรอิสราเอล ขอพระเจ้าอวยพรอิหร่าน ขอพระเจ้าอวยพรตะวันออกกลาง ขอพระเจ้าอวยพรสหรัฐอเมริกา และขอพระเจ้าอวยพรโลก ซึ่งทันทีที่ทรัมป์ประกาศ ราคาน้ำมันก็ปรับตัวลงทันทีครับ ซึ่งอย่างไรก็ตาม การโจมตีกาตาร์ทำให้หลายชาติออกมาประท้วงประณามการกระทำของอิหร่านเช่น กาตาร์กล่าวว่า พวกเขาสกัดกั้นขีปนาวุธได้สำเร็จ และสงวนสิทธิ์ในการตอบโต้การโจมตีของอิหร่าน การโจมตีครั้งนี้เป็นการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง ด้านซาอุดิอาระเบียประกาศเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับกาตาร์โดยกล่าวว่าการโจมตีของอิหร่านเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง และศักยภาพทั้งหมดของซาอุดิอาระเบียอยู่ในมือของกาตาร์เพื่อสนับสนุนมาตรการใดๆในการตอบโต้ที่อิหร่านอาจใช้ในการโจมตี ด้านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ออกแถลงการประณามการยิงขีปนาวุธของอิหร่านอย่างรุนแรงที่สุด ส่วนทางการปาเลสไตน์ยังประณามการโจมตีครั้งนี้ โดยกล่าวว่าถือเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของรัฐกาตาร์อย่างโจ่งแจ้ง และยืนยันว่าให้การสนับสนุนรัฐกาตาร์และประชาชนชาวกาตาร์ซึ่งอิหร่านก็พยายามแก้ตัวครับ โดยสภาความมั่นคงแห่งชาติของอิหร่าน ยืนยันว่าได้โจมตีฐานทัพในกาตาร์และเสริมว่าการตอบโต้ของอิหร่าน ไม่ได้ก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้านในอ่าวเปอร์เซียแต่อย่างใดก็ประมาณว่า หากทรัมป์ไม่พูดว่าจะมีการหยุดยิง ชาติอาหรับหลายชาติก็พร้อมจะสหบาทารุมตืบอิหร่านให้ยับเยินลงไปอีก ซึ่งหากอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสจริง ก็ดูออกครับว่าชาติอาหรับก็มีข้ออ้างแล้วครับ ที่จะโจมตีอิหร่านกลับทั้งจากการปิดช่องแคบเอง และการโจมตีกาตาร์ในครั้งนี้ ซึ่งฐานทัพอากาศในกาตาร์ถูกย้ายเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาไปยังซาอุดิอาระเบีย หากอิหร่านต้องการถล่มจริง และแน่จริง ควรโจมตีฐานทัพสหรัฐอเมริกาในซาอุดิอาระเบียโน่นครับ อย่างไรก็ตาม อิหร่านยังคงแสดงท่าทีท้าทายต่อสหรัฐอเมริกาและอิสราเอล หลังจากยิงขีปนาวุธไปที่ฐานทัพทหารสหรัฐอเมริกาในกาตาร์โดยขู่ว่าจะสู้รบต่อไป โดยผู้นำสูงสุดของอิหร่าน อายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี กล่าวบนเอ็กซ์ครับว่า อิหร่านไม่ใช่ฝ่ายที่เริ่มความขัดแย้ง และจะไม่ยอมให้ใครเล็งเป้าภายใต้สถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น เราจะไม่ยอมจำนนต่อการรุกรานใดๆ นี่คือเหตุผลเบื้องหลังของชาติอิหร่าน และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ